แม่แตงโมขอให้หยุดกล่าวหาหน้าเงินตนได้รับความยุติธรรมแล้วเผยลูกชายทั้งสองดูแลดี ภายหลังจากฟังคำพิพากษาแล้วคุณแม่ของแตงโมที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพร้อมด้วยปอและโรเบิร์ตเดินออกมาจากศาลจังหวัดนนทบุรีด้วยใบหน้ายิ้มแย้มทั้งสองฝ่าย โดยปอกับโรเบิร์ตช่วยกันประคองนางพนิดาเดินออกจากศาลมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวพร้อมกัน คุณแม่กล่าวว่าตนรู้สึกดีใจที่ศาลให้ความยุติธรรมกับลูกชายทั้งสองคนและถือว่าตนได้รับความยุติธรรมแล้วส่วนในรายละเอียดสัญญาเยียวยาฉบับใหม่ที่ได้ยื่นกับศาลในวันนี้ขอไม่เปิดเผยทั้งปอและโรเบิร์ตเป็นลูกชายที่ดีดูแลคุณแม่ด้วยดีมาโดยตลอดสม่ำเสมอเป็นระยะเวลาหนึ่งปีสามเดือนไม่ใช่แม่เป็นคนหน้าเงินหรือรักลูกชายทั้งสองคนนี้เพราะเขาจ่ายเงินเยียวยาให้เพราะก่อนหน้านี้แม่ได้พูดในชั้นศาลไปแล้วว่า ฉันไม่เอาเงินคุณคุณเอาลูกฉันคืนมาเพราะฉะนั้นเมื่อศาลได้ตัดสินให้ความยุติธรรมกับตนมาแล้วใครที่มองว่าคุณแม่หน้าเงินก็ควรเลิกมองคุณแม่แบบนี้ได้แล้ว ด้านที่ปรึกษากฎหมายคุณแม่กล่าวว่าในส่วนของคดีของจำเลยที่หนึ่งและสองถือว่าจบลงแล้วแต่รายละเอียดเรื่องสัญญาเยียวยาใหม่ขอไม่เปิดเผยส่วนจำเลยที่ สามถึงหก ซึ่งเป็นคดีใหม่ต้องมาว่ากันในชั้นศาลเพื่อพิสูจน์ในการสืบพยานต่อในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนน.ส่วนปอและโรเบิร์ตยืนยันว่าจะดูแลคุณแม่ต่อไปตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ตั้งแต่แรกและต้องขออภัยสื่อด้วยที่ไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์ใดๆที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยที่ให้ความรักความเอ็นดูและให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกตนจนทำให้เรื่องราวต่างๆมาถึงจุดนี้ได้